เมื่อวานได้ลองเอา rack จักรยาน ติดแล้วก็กะจะไปปั่น ทดลองนะฮะ ที่สนามฟุตบอลแต่ว่ามีแข่งบอล ก็เลยไม่ได้ปั่น วันนี้ ได้ ทดลองใช้งานจริงก็ขนออกมานะฮะผมก็พยายามวิ่งมาที่ความเร็วประมาณสัก เจ็ดสิบไม่เกินไม่เกินเจ็ดสิบนะ อ่าแต่ว่าเท่าที่ดู จากตอนที่มาเลยแล้วก็ตอนที่มาถึง ทุกอย่างติดแน่นดี มีความแข็งแรงมั่นคงนะฮะ ขากลับ ถนนโล่งๆเลย เดี๋ยวจะลองขับเร็วขึ้นอีกสักนิดเดียวสัก ไม่เกินแปดสิบ อืม เดี๋ยวนะเหรอครับ โอ้ พี่ใช้พลังว่าวเหรอ โอ้โหดีมากเลยครับแน่นๆมา สรุปก็คือว่ามันใช้การได้ดีมากเมื่อเราติดอย่างถูกวิธี จุดที่ทำให้เราติดไม่ถูกวิธีในตอนแรกก็คือตรงนี้ เพราะว่าผมเข้าใจว่ามันต้องถอดแบบนี้ เนี่ยทุกอย่างแน่นนะแน่น คือตรงนี้ฮะ มันจะมีเป็นซิลิโคนตรงนี้ ติดกันอย่างถูกวิธีก็คือเอาซิลิโคนเนี่ยวางลงไปติดกับไอตัวแหนบเนี่ย แล้วก็ยกฝากระโปรงขึ้นแล้วก็ปรับเลยเนี่ยซิลิโคนเนี่ยมันจะไป อัดอยู่พอดี มันก็จะแน่น พวกนี้ก็จะแน่น แล้ว อันนี้มันก็ไม่เคลื่อนอันนี้มันแน่นอยู่ละไอ้ตรงข้างล่างนี่แน่นอยู่แล้ว ไอ้นี่ก็แน่นแล้วมันก็มีสายนี้ให้เรา ตรงนี้แน่นแน่น ไหนลองดูซิว่า จะ เล่นว่าวขึ้นนะมาหนึ่งสองสาม ก็เหมือนจะได้นะ อ๋อ